สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากแนวคิดเรื่องสมองแห่งความสำเร็จของนักจัดระเบียบความคิด คือมีประเด็นหนึ่งที่แบบสะดุดใจมากว่าการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้เนี่ยจุดเริ่มต้นจริง ๆ มันคือต้องจัดการความคิดวุ่นๆในหัวเราให้ได้ก่อน เหมือนต้องเคลียร์พื้นที่รกๆในสมองเราก่อนใช่ไหมคะ ถึงจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ได้
ครับ ใช่เลยครับ เหมือนที่รกๆ แล้วเราจะเดินไปไหนก็ลำบาก ต้องเคลียร์ทางก่อน
ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าไอการจัดระเบียบความคิดเนี่ยมันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงบ้าง ก็มีประเด็นสำคัญสำคัญที่สรุปมาหลายข้อเลยค่ะ เกี่ยวกับการวางแผน การเอาชนะความคิดลบๆในใจเราเอง
ครับผม แล้วก็ไปถึงเรื่องการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยทีเดียว พอพูดถึงจัดระเบียบความคิดนะ ผมว่ามันชวนให้นึกถึงการจัดบ้านเหมือนกันนะครับ
อืมอืมค่ะ ยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่แบบทำความสะอาดใหญ่ครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลย แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำเรื่อยๆอะครับ เป็นการสร้างระบบให้ความคิดเรามันเข้าที่เข้าทางพร้อมใช้ตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนบ้านที่พอจัดเป็นระเบียบแล้ว เราก็หาของง่ายขึ้น ใช้ชีวิตสะดวกขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วทำไมต้องทำเรื่อยๆ ก็เพราะความคิดใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆ มันเข้ามาตลอดเวลาไงครับ ถ้าเราไม่คอยจัดมันก็กลับมารกอีก
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยไหมคะ ที่ว่าสำคัญมากๆ คือการรับมือกับความคิดลบ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาเน้นเลยว่าต้องรู้เท่าทันตัวเองก่อน อย่างไอ้เสียงในหัวเราที่ชอบบอกว่า ฉันทำไม่ได้หรอก อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับ ไอเสียงพวกนี้ตัวดีเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเราจับมันทำนะ อาจจะลองแบบท้าทายมันดู หรือเปลี่ยนมุมมองไปเลย เช่น แทนที่จะจมอยู่กับคำว่าทำไม่ได้ ลองถามตัวเองใหม่ว่า เอ๊ะ แล้วต้องทำอะไรบ้างล่ะ ถึงจะทำได้ แค่เปลี่ยนคำถามนิดเดียวก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การจัดการความคิดลบแบบเนี้ยมันเหมือนการวางเสาเข็มเลยนะ ถ้าฐานรากเราไม่แน่นเนี่ย การจะไปสร้างตึก คือการวางแผนอะไรต่อเนี่ย มันก็อาจจะสั่นคลอนง่าย คือถ้าความคิดยังฟุ้งซ่านจัดลำดับไม่ถูกใช่ไหมครับ พอลงมือทำมันก็จะสเปะสปะ เสียแรง เสียเวลาไปเปล่าๆกับเรื่องที่ไม่ใช่แก่นจริง
อือหือ เหมือนพยายามจะจัดบ้านทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าของชิ้นไหนควรอยู่ตรงไหนจริง
ๆ ครับผมประมาณนั้นเลย
ๆ แล้วมีวิธีฝึกจัดระเบียบความคิดแบบง่าย ๆ ที่พอจะเริ่มทำได้เลยไหมคะ เห็นในข้อมูลแนะนำหลายวิธีเลย อย่างการลองเขียนระบายความคิดออกมา เป็นตัวหนังสือเฉยๆก็ได้
อืม ครับ การเขียนช่วยได้มาก
หรือจะลองหัดสรุปใจความสำคัญ หรือแม้แต่วิธีที่เห็นภาพชัดๆ อย่างการวาดเป็นแผนภาพออกมาเลย
ใช่ครับ เหมือนการดึงสิ่งที่อยู่ในหัวออกมาให้เรามองเห็น จัดการได้ง่ายขึ้น แต่สิ่งสำคัญจริง ๆ นะครับ คือต้องเข้าใจความหมายของทักษะการจัดระเบียบความคิดให้ลึกซึ้งกว่าแค่ทำให้มันดูเรียบร้อย
อ๋อค่ะ มันไม่ใช่แค่ทำให้เป็นระเบียบสวยงาม
ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่มันคือกระบวนการที่เราต้องจำแนกข้อมูลก่อน แล้วก็จัดลำดับความสำคัญ จากนั้นก็เชื่อมโยงความคิดต่างๆ เข้าด้วยกัน เพื่อให้เกิดเป็นความเข้าใจใหม่ๆ หรือเกิดเป็นปัญญาในการแก้ปัญหาขึ้นมา มันคือการสร้างโครงสร้างความรู้ในหัวเราให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอพูดถึงการทำให้เห็นภาพเนี่ย มีเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยคือ Mind Map ที่เขาว่ากันว่าช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมาก
ครับ Mind Map นี่เป็นที่นิยมนะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วมีข้อมูลหนึ่งที่แบบทึ่งมาก เขาบอกว่าการเชื่อมโยง keyword ด้วยวิธีเนี้ย ช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจำได้ถึง 4 เท่า
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันจะทรงพลังขนาดนั้น มันทำงานยังไงคะถึงได้ผลดีขนาดนี้
คือหลักการของ Mind Map เนี่ยมันพยายามเลียนแบบการทำงานของสมองเราที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วไงครับ สมองเรามักจะคิดเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย เหมือนใยแมงมุมมากกว่าจะเป็นเส้นตรงๆ การใช้ภาพ ใช้สี ใช้ keyword สั้นๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็กระตุ้นการทำงานของสมองทางซีกซ้ายซีกขวาไปพร้อมๆกัน
อ๋อค่ะ
มันเลยช่วยลดความซับซ้อนลงทำให้เราจับประเด็นหลักๆ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลที่มันดูกระจัดกระจายเนี่ยได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ใช้พลังงานสมองน้อยลง แต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ ฟังดูน่าลองใช้มาก ๆ จากเรื่องเครื่องมือนะคะ มาสู่เรื่องการนำไปปรับใช้กับการตั้งเป้าหมายในชีวิตบ้าง มีข้อแนะนำว่าก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ตามเนี่ย ควรถามตัวเองถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงเบื้องหลังเป้าหมายนั้นให้ชัดเจนก่อน
ครับ อันเนี้ยสำคัญมาก
เหมือนกันเป็นกระดุมเม็ดแรกให้ถูกทางก่อนนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำที่ท้าทายความคิดเหมือนกัน คือให้ลองมองการไกลไปเลย 10 ปีหรือมากกว่านั้น
อือหือมองไกลมาก
ใช่ค่ะ ทำไมถึงต้องมองไกลขนาดนั้นเลยล่ะคะ
คือการมองไปไกลถึง 10 ปีหรือมากกว่านั้นเนี่ย มันช่วยให้เราหลุดออกจากกรอบความคิดระยะสั้น หรือปัญหาเฉพาะหน้าที่มันอาจจะบดบังเป้าหมายระยะยาวของเราได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันเหมือนบังคับให้เราคิดถึงภาพใหญ่จริง ๆ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต หรือในการทำงานเราๆกันแน่ พอเรามีภาพนั้นชัดเจนแล้ว มันก็เหมือนการตั้งเข็มทิศชีวิตไว้นะครับ พอทิศทางมันชัด การตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในปัจจุบันมันก็จะสอดคล้องกันมากขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ
และพอเราวางแผนจัดการสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเวลาเนี่ยนะครับ เราก็จะค่อยๆ กลายเป็นเหมือนนายของเวลาตัวเอง มีอิสระในการใช้มันมากขึ้น ไม่ใช่ให้เวลามาคุมเรา
ฟังดูมีพลังมาก ๆ เลยค่ะ เปลี่ยนจากคนที่ถูกเวลาไล่ตาม เป็นคนที่มีอิสระกับเวลาตัวเอง
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องความเร็วในการคิดและลงมือทำที่ดูจะเป็นคุณสมบัติสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ครับ คิดเร็ว ทำเร็ว
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน คือก่อนที่จะรีบแก้ปัญหาอะไรเนี่ย ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจตัวตนที่แท้จริง หรือสาเหตุรากเหง้าของปัญหานั้นให้ดีๆก่อน
ถูกต้องครับ ไม่งั้นอาจจะเหมือนแก้คันผิดที่ เกาไปก็ไม่หายคันสักทีอ่ะ
จริงค่ะ อาจจะเสียเวลาไปเปล่า
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมานะครับ ตั้งแต่การจัดการความคิดลบ การวางแผน การใช้เครื่องมืออย่าง Mind Map การตั้งเป้าหมายระยะยาว ไปจนถึงการลงมือทำอย่างเข้าใจปัญหาเนี่ย มันนำไปสู่ข้อสรุปที่ผมว่าสำคัญและทรงพลังมากๆเลยครับ
ค่ะ อะไรเหรอคะ
นั่นคือลำดับขั้นของการเปลี่ยนแปลง ที่เขาบอกว่าเมื่อเราเปลี่ยนความคิดของเราได้สำเร็จแล้วเนี่ย จากการที่เราจัดระเบียบมันนี่แหละ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนพฤติกรรม
อือฮึ
พอพฤติกรรมเปลี่ยนไปซ้ำๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัยของเรา
ค่ะ
และเมื่อนิสัยเราเปลี่ยนไป บางทีโชคชะตาหรือเส้นทางชีวิตของเราก็อาจจะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ อะไรให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้น แต่มันเป็นทักษะที่สำคัญมาก ๆ ที่ช่วยเรากรองความคิดลบ ๆ ออกไป ช่วยให้เราวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ ตั้งเป้าหมายที่มีความหมายกับชีวิตจริงๆ
ครับผม
และท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกุญแจดอกแรกเลยนะคะ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็สร้างความสำเร็จในแบบที่เราต้องการ
ใช่เลยครับ แล้วก็น่าคิดต่อนะครับ ในเมื่อการเปลี่ยนความคิดมันมีพลังที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนั้น ลองกลับมาสำรวจตัวเองกันดูไหมครับว่า เอ๊ะ มีรูปแบบความคิดเล็กๆ อะไรในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราอาจจะลองปรับ หรือจัดระเบียบมันใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้เลย
อืม ค่ะ น่าสนใจค่ะ
เพื่อลองดูว่าการปรับเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่จุดเริ่มต้น มันอาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ตรงปลายทางก็เป็นได้นะครับ